สวัสดีครับ ผมพี่หมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องเล่น DVD USB SD card นะครับ มีระบบบลูทูธ หน้าจอขนาด 6.95 นิ้วนะครับ เป็นระบบ ปฏิบัติการ Android แท้นะครับ เวอร์ชัน5.1.1 นะครับ เป็น สินค้าแบรนด์ดี ยี่ห้อ Alpha Gothic นะครับ รุ่น MP1769 นะครับ ตัวนี้เป็น รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ปี 2017 นะครับ ออกมาใหม่ล่าสุดเลย ที่ให้ฟังก์ชันครบครันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูอุปกรณ์ ของเครื่องที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมี ชุดปลั๊กไฟสายลำโพงนะครับ ตัวนี้ที่ต่อเข้าเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีเป็น ปลั๊กพอร์ต USB นะครับ จะมี USB ให้มา 2 พอร์ตนะครับ ที่ต่อด้านหลัง แล้วก็จะเป็นชุด สัญญาณ Audio Out แล้วก็ AV Out นะครับ แล้วก็จะมีเสาอากาศ GPS นะครับ ที่ต่อเข้าเครื่องโดยที่ใช้ระบบนำทางแบบออฟไลน์นะครับ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เสาอากาศนะครับ เสาอากาศ สัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเสาอากาศรับสัญญาณ Wi-Fi ทำให้รับสัญญาณ Wi-Fi ได้เสถียรขึ้นนะครับ แล้วตัวหนึ่งก็จะเป็น รีโมทนะครับ รีโมทที่สามารถที่จะ control จากภายนอกได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ รุ่นนี้มีคู่มือมาด้วยนะครับ นี่เป็นมาตรฐานโลกเลยนะครับ มีคู่มือ ปลั๊กต่อด้านท้ายเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน มีช่องต่ออะไรบ้างนะครับ ด้านท้ายเครื่องนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องต่อ ปลั๊กไฟกับปลั๊กสายลำโพงนะครับ ตัวนี้อันใหญ่ แล้วจะมีช่องต่อปลั๊กเสาอากาศ FM นะครับ ตัวนี้ จะเป็นช่องต่อสาย USB คือสายปลั๊ก ที่แถม มาในกล่องนะครับ ตัวนี้ แล้วตัวนี้จะเป็นช่องต่อเสาอากาศ รับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ จะเป็นช่องแรก แล้วตัวนี้จะเป็น ช่องต่อเสาอากาศ GPS นะครับ จะเป็นตัวนี้เข้าตัวนี้นะครับ ส่วนช่องสัญญาณ ต่างๆนะครับ มีสัญญาณ Audio กับสัญญาณ AV นะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องสัญญาณ AUX นะครับ จะเป็นช่องสัญญาณ Audio 2 ช่องแดงกับขาวแล้วก็มีเหลืองเป็น AV นะครับ ส่วนช่องนี้จะเป็นช่องสัญญาณต่อกล้องถอยนะครับ ต่อสัญญาณภาพ กล้องถอย ตัวนี้จะเป็น สัญญาณภาพกล้องหน้านะครับ ส่วนตัวช่องสีเขียวนี้จะเป็นสัญญาณ sub out นะครับ ที่เอาไว้ต่อซับวูเฟอร์เช่น bass box หรือ เป็นตู้ sub นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นช่อง สัญญาณ AV out นะครับ ที่ต่อออกจอ ที่ 2 นะครับได้ แล้วก็จะเป็นสัญญาณ audio out จะมี 2 ช่องมีขวาและซ้ายนะครับ เป็นสีแดงกับสีขาว ก็จะอยู่ประมาณนี้ ส่วนตัวเครื่อง ด้านท้ายก็จะมีครีบระบายความร้อน ออกแบบมา อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ ถือว่า งานโอเคเลย สุดยอดมากๆ กับราคาที่ คุ้มค่านะครับในการใช้งาน ดูด้านหน้าก็สวยหรูนะครับ เรียบ สวยหรู ไม่มีปุ่มกดเลยนะครับ ใช้ระบบสัมผัสอย่างเดียว ก็ผมก็ขอจบคลิปแนะนำ ตัวสินค้าและอุปกรณ์สายที่ให้มานะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับที่ได้รับชมคลิป ดีๆคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ